แพทณปภาเปิดปากปมเลิกก๊อตไม่มีสัญญาณ จนฝ่ายชายนึกว่าเป็นไบโพล่าต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่เลี้ยงสุดเดี่ยวสุด strong สำหรับแพทณปภาคุณแม่สุดสวยของน้องเรซซิ่งซึ่งล่าสุดเธอได้ออกมาตอบคำถามสาเหตุเลิกอดีตคนรู้ใจอย่างก๊อตถึงสาเหตุที่จริงๆต้องโบกมือลาทั้งที่ความหวานของคู่นี้ไม่มีลดลงเลยแม้แต่น้อยผ่านทางรายการแฉโดยแพทณปภากล่าวว่าก๊อตคิดว่าแพทเป็นไบโพล่าพร้อมทั้งหันไปทางโอ๊ตปราโมทย์บอกพี่โอ๊ตตอนนี้แพทเข้าใจคำหนึ่งตอนคุณเป็นข่าวแรกๆแล้วเราแซวคุณหมด passion เคยแซวเขาตอนนั้นเขาก็ไม่พอใจใครล่ะจะไปหมด passion วันนี้อ้าวเป็นซะเองไม่มีทะเลาะไม่มีมือที่สามเหมือนชีวิตอยู่ดีๆทำไมเราไม่มี moment อยากหวานไม่มี moment อยากไปเที่ยวกับเธออยากกินข้าวในหัวมีแต่คำว่าเรสกินข้าวหรือยังแม่อาบน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือยังหรือมารู้ตัวอีกทีเราก็ลืมเขาไปแล้วรู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาเราก็เฉยๆเริ่มจากก่อนหน้านี้แบบที่พูดตอนแรกเลยความสัมพันธ์เราเคลียร์ชัดเจนแล้วว่าเราพยายามไม่ได้ใช้คำว่าแฟนใช้คำว่าเพื่อนสนิทเรากลัวที่สุดเดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างงู้นไม่ใช่อย่างนี้เมื่อถึงเวลาที่เราคิด ก่อนถึงจะเป็นวันนี้มาเป็นเดือนแล้วคำพูดคำตอบของเราวันนี้มันจะไม่เหมือนเด็กที่แบบรักเลิกไม่คุยงอน unfollow follow ซ่อนรูปไม่ซ่อนรูปเราคิดมาว่าผลตอนนี้จะเป็นยังไงถ้าเราเห็นรูปอะไรเราก็เฉยๆวันที่เราบอกเขาเราคงเสียใจคิดว่าเป็นไบโพล่าหรือเปล่า